จะเดียดจะเดียด จุดทูบ จุดทูบไปเนี่ย
นึกว่าใคร เมียครับขอเมียขอเป็นเมียเลย
เออรีบมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงเดี๋ยวถามเดี๋ยวถาม
สามีของหนู อืมเดี๋ยวถาม ยืนก่อน นั่งลงนั่งลง
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งลง
อย่างเมื่อกี้เนี่ย
เราไป ไปทำงานที่ไหนกับใคร
ไปไปไปขายของค่ะ
อืม
ไปขายดอกไม้พวงมาลัยค่ะ วันวัน วันโกนกับวันพระค่ะ แล้วก็วันธรรมดาก็ไม่ได้มีงานทำเลยค่ะ
อืมก็เลยไปหาปลา
ค่ะไปหาปลาหาปลากินนะคะ
อืมน้ำมันลึกไหม
น้ำลึกมากอะค่ะ
อืมใช้
สระก็กว้างมากเลยค่ะ
ใช้อะไร ใช้แหใช้อะไร
ใช้ดางค่ะ ใช้
ตะข่าย
มองค่ะตะข่ายอะค่ะ
อืม แล้วไปนานไหม
ไป
สงสัย
ไปตั้งแต่สี่โมงเย็นค่ะ เราสงสัยว่าไม่มาสักทีก็ประมาณห้าโมงกว่าๆค่ะ ออกตามหาแล้วก็ไม่เจอเจอแต่เสื้อผ้าแล้วรองเท้าแล้วก็รถนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อืม แล้ว
ก็ขอความกรุณาค่ะ ไม่มีเงินเลยค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ขอความกรุณาค่ะ ขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะ
มีญาติไหม
ทุกตอนนี้ค่ะญาติก็ช่วยค่ะ คนละร้อยสองร้อยก็ได้ เออ พูด
พูดได้เลย
พูดเลย
ไม่รู้จะพูดยังไง อยากขอความช่วยเหลือค่ะ พูด พูดไม่เป็น
ทางมูลนิธินะครับร่วมกตัญญูชุดวิเชียรบุรีนะครับได้รับทราบได้รับข้อมูลมาว่า มีการนำศพผู้เสียชีวิตสาเหตุจากตกน้ำมากลับมาที่บ้าน ในตำบลน้ำร้อนนะครับ จึงเข้ามาตรวจสอบ พบว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ ไม่มี ทุนทรัพย์เพียงพอ ทางร่วมกตัญญูก็เลยติดต่อประสาน งานช่วยกันแล้วก็ประสานมาทางผมนะครับ ซึ่งผมก็ ประกอบอาชีพขายโลงอยู่นะครับ ทีนี้ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือก็ได้นำโลงเย็น ดอกไม้ประดับแล้วก็ธูปเทียนของใช้ในงานทุกอย่างนะครับ เข้ามาช่วยเหลือ